สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Little Friend on Toys ค่ะ วันนี้เรามารีวิวรถแข่งไซส์เล็ก แต่ประวัติไม่เล็กกันเลยนะคะ กับ LEGO Speed Champions รุ่นที่หลายคนต้องชื่นชอบค่ะ นั่นก็คือ Audi เอ ส วัน e-tron Quattro หมายเลขเซต เจ็ดหกเก้าสองหนึ่ง เป็นรถแข่งไฟฟ้าจาก Audi ที่ถูกนำมาตีความใหม่ใน Scale LEGO Speed Champions ได้อย่างดุดันและทันสมัยมาก ใครที่ชอบรถแข่งแนวแรลลี่ ชอบดีไซน์โหดๆ และยังได้รถที่แตกต่างจากซุปเปอร์คาร์บนถนนทั่วไป รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจมากค่ะ และในคลิปนี้เราจะพาไปดูตั้งแต่ที่มาของรถจริง รายละเอียดของเซต ชมช่วงการต่อเลโก้ ไปจนถึงกระแสตอบรับจากรีวิวต่างประเทศแบบสรุปครบในคลิปเดียวค่ะ สำหรับความเป็นมาของเซตนี้ Audi เอ ส วัน e-tron Quattro ไม่ใช่รถ production ที่วางขายทั่วไปค่ะ แต่เป็นรถต้นแบบสายแข่งไฟฟ้าที่ Audi สร้างขึ้น เป็นรถโชว์สาย Drift Stunt ชื่อเต็มก็คือ Audi เอ ส วัน e-tron Quattro Hoonitron สามารถแยกเป็น Audi ก็คือแบรนด์ของผู้ผลิต เอ ส วัน เป็นการอ้างอิงชื่อรุ่นในตำนานของ Audi เอ ส วัน Group B e-tron เป็นรถพลังงานไฟฟ้า ส่วน Quattro มาจากระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเอกลักษณ์ของ Audi และ Hoonitron เป็นชื่อเล่นหรือชื่อโปรเจกต์พิเศษ โดยมาจากคำว่า Hoon H O O N สาย Drift สาย Stunt บวกกับคำว่า Tron ที่แปลว่าไฟฟ้าค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับรถของสาย Drift Stunt แบบรถไฟฟ้าที่ Audi ทำแบบคันเดียวเพื่อ Ken Block และเป็นการเสนองานวิดีโอแนว Electrikhana เป็นหลัก จุดที่น่าชื่นชมคือการที่ LEGO กล้าเลือกทำรถแข่งไฟฟ้าแรลลี่แทนที่จะเป็นรถซุปเปอร์คาร์บนถนนอีกหนึ่งคัน โดยทำให้เซตนี้โดดเด่นและแตกต่างจากรุ่นอื่นในชั้นวางทันทีค่ะ รถคันนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษของ Audi Sport ที่ผลิตและพัฒนาเทคโนโลยีที่ประเทศเยอรมนี เป็นงานดีไซน์โดยทีมของ Audi Design ที่ Ingolstadt ทางภาคใต้ของเยอรมัน โดยทำออกมาคันเดียวเพื่อ Ken Block รถคันจริงใช้โทนสีหลักช่วงตัวถังเป็นสีเทาเข้มและดำด้าน ตัดด้วยลวดลายสีแดงขาวลายกราฟิก โดย Audi ออกแบบสีนี้เพื่อเชื่อมตำนานของ Quattro ยุค แปดสิบ ที่เป็นโทนดุดัน แข็งแรง และให้ตัดกับสภาพแวดล้อมของ Extreme Gymkhana กล้องสามารถจับภาพได้ชัดตอน Drift ความเร็วสูงและสตันทำให้สีออกมาสวยค่ะ เลโก้เลือกใช้สีดำและสีเทาเป็นหลัก และเติมด้วยสีแดงขาว โดยใช้สติกเกอร์จำนวนมาก ถือว่าถอดแบบสีและอารมณ์ของรถจริงได้ใกล้เคียงมากในสเกลของ Speed Champions ในการเปิดตัวเผยโฉมครั้งแรกของรถคันนี้ เป็นช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด และมีการออกสื่อจัดแสดงต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ รถคันนี้เป็นรถคันเดียว หรือที่เรียกกันว่า one off ในภาษาเยอรมันเรียกว่า Einzelstück คือทำขึ้นมาคันเดียวแบบเฉพาะกิจ ไม่ได้ผลิตเป็นรุ่นขาย ไม่ได้ทำล็อตออกโชว์รูม และโดยมากก็จะเป็นงานสั่งทำพัฒนาโดยเฉพาะตามเป้าหมายที่ต้องการ การทำให้ Ken Block ก็ไม่ได้หมายถึงว่าทำให้เป็นของขวัญสำหรับตั้งโชว์อย่างเดียวนะคะ แต่สามารถนำมาใช้งานที่เขาถนัดในการ stunt drift ใน gymkhana และทำเพื่อคอนเทนต์โปรเจกต์ที่ Audi ต้องการสื่อสารเรื่องสมรรถนะ อี วี แบบสุดขั้ว จุดประสงค์หลักของรถคันนี้ทำมาเพื่อใช้ในงานขับแสดง ถ่ายทำ stunt โดยเฉพาะ โดยจะมีการขับโชว์จริงค่ะ ไม่ได้แค่นำมาตั้งโชว์อย่างเดียว ถือว่าเป็นรุ่น Limited ระดับสุดคือมีแค่หนึ่งคัน และไม่มียอดขายในเชิงพาณิชย์ค่ะ รถคันนี้ถูกออกแบบให้เหมาะกับ Drifting กับ stunt บนพื้นผิวหลากหลาย รวมถึงรองรับแรงกระแทก การกระโดด และมีองค์ประกอบเชิงวิศวกรรมรองรับงานโหดๆ ไม่ได้ใช้ตั้งโชว์นี่อย่างเดียวค่ะ ในการแสดงนะคะก็จะมีให้เห็นในวิดีโอซีรีส์ของ Ken Block's Electrikhana ที่ใช้รถคันนี้ลงมือขับ stunt จริง และยังมีเบื้องหลังการถ่ายทำที่ Audi เผยแพร่เองด้วยค่ะ เป็นการใช้งานรถในกองถ่ายจริงค่ะ ไม่ได้นำไปเป็นแค่ prop ตั้งโชว์ Ken Block คือนักแข่งแรลลี่ นักขับ stunt ชาวอเมริกัน เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลสูงมากในโลกของมอเตอร์สปอร์ตเชิง entertain โดยเฉพาะจากผลงานวิดีโอแนว gymkhana เป็นการขับโชว์ทักษะ drift ที่มีความแม่นยำสูง และเขายังเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง ผู้นำภาพลักษณ์ของแบรนด์สายรถซิ่ง และคอนเทนต์ชื่อ Hoonigan ด้วยค่ะ Ken Block เป็นตัวจริงของสาย stunt โดยคนดูสามารถเชื่อว่าถ้าเขาขับแล้วมันโหดนั่นคือโหดจริงๆค่ะ Audi ต้องการเล่าเรื่องของ Quattro ยุคไฟฟ้าให้ดูเป็นประสบการณ์ ไม่ใช่แค่ตัวเลขสเปคของเครื่องรถ รถจึงถูกสร้างเพื่อทำคอนเทนต์ที่ให้เห็นด้วยตาแบบของจริง Electrikhana เป็นโปรเจกต์ที่เกิดมาเพื่อรถคันนี้ และรถคันนี้ก็ถูกสร้างเพื่อใช้ในโปรเจกต์ Electrikhana เป็นหลักค่ะ ในส่วนของราคานะคะ ไม่มีราคาขายปลีก เพราะไม่ได้ผลิตเพื่อจำหน่าย และเป็นแบบ one off ดังนั้นราคาตลาดแบบซื้อขายจริง จึงไม่มีตัวเลขอย่างเป็นทางการ จะมีก็เพียงแค่การประเมินจากสื่อหรือนักสะสม ซึ่งไม่ใช่ราคาอ้างอิงมาตรฐานค่ะ ข้อมูลเทคนิคเท่าที่รวบรวมจากสื่อ Audi และสื่อยานยนต์ ได้ข้อมูลเชิงเทคนิคมาตามนี้ค่ะ ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบไฟฟ้าเต็มระบบ มีมอเตอร์ สอง ตัวแยกหน้าหลัง เป็นมอเตอร์สายมอเตอร์สปอร์ต โดย Audi ระบุ เอ็ม จี ยู จากมอเตอร์สปอร์ตค่ะ กำลังรวมประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า คอนเซปต์แบบมอเตอร์จากรถแข่ง Formula E Audi ใช้แบตเตอรี่แรงสูงรวม ห้าสิบเจ็ดจุดหก กิโลวัตต์ โดยแบ่งเป็น สี่ แพ็ค แพ็คละ สิบสี่จุดสี่ กิโลวัตต์ ทำงานที่ แปดร้อย โวลต์ รถคันนี้หนักอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบหก ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก กิโลกรัม ช่วงล่างนะคะ ออกแบบรับงานโหดและการกระโดด มีระยะยุบสปริงมากกว่า สองร้อย มิลลิเมตร และมีการใช้ MacPherson Strut หน้าหลังเหมาะกับงานดริฟต์และสตันท์หลากพื้นผิวค่ะ ข้อมูลพื้นฐานของเซต ในส่วนของดีไซน์หน้ากล่องมาในสไตล์ของ Speed Champions ที่คุ้นเคยกันค่ะ พื้นหลังเป็นฉากฝุ่นทราย สื่อถึงสนามแข่งแรลลี่ ตัวรถบนกล่องดูดุดัน รหัสของเซตคือ เจ็ดหกเก้าสองหนึ่ง ชื่อเซตคือ LEGO Speed Champions Audi เอ ส วัน e-tron Quattro เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์ ในยุโรปราคา ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า ยูโร ส่วนราคาจำหน่ายในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาท ขึ้นอยู่กับร้านและช่วงโปรโมชั่น ภายในกล่องประกอบด้วยชิ้นส่วนเลโก้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ชิ้น โดยแบ่งออกเป็น สอง ถุงเลโก้ มินิฟิก หนึ่ง ตัว เหมาะสำหรับอายุ เก้า ปีขึ้นไป และที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือเรื่องของสติกเกอร์ ซึ่งมีมามากถึง สามสิบเอ็ด ชิ้นค่ะ ถือว่าเยอะมากสำหรับรถคันเดียว จากประสบการณ์การต่อจริงใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีจนถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เนื่องจากมีสติกเกอร์จำนวนมาก และแต่ละชิ้นจะต้องใช้ระยะเวลาในการติดเพื่อไม่ให้ตัวลายเบี้ยวค่ะ ขนาดโมเดลสำเร็จความกว้างอยู่ที่ เจ็ด เซนติเมตร ความยาวของตัวรถอยู่ที่ สิบเจ็ด เซนติเมตร และความสูงอยู่ที่ หก เซนติเมตรค่ะ มินิฟิกที่ให้มาเป็นสไตล์นักแข่งสวมชุดสีเทา พร้อมกับโลโก้ Audi e-tron สามารถสลับส่วนผมหรือจะเปลี่ยนไปใส่หมวกกันน็อกก็ได้ค่ะ ดีไซน์ดูเรียบแต่จริงจัง เหมาะกับธีมรถแข่งไฟฟ้า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต่อเลโก้กันเลยค่ะ ช่วงแรกของการต่อจะเป็นโครงของแชสซีและพื้นรถ ซึ่งจะเริ่มเห็นความกว้างของตัวรถตั้งแต่ต้น ช่วงนี้เป็นการประกอบห้องโดยสารส่วนคนขับ ซึ่งเป็นหัวใจของตัวรถเลยค่ะ เราจะเริ่มจากการวางเบาะนั่ง ตำแหน่งพวงมาลัย และแผงคอนโซลด้านหน้า เมื่อเข้าสู่ช่วงกลางจะเป็นการขึ้นซุ้มล้อและตัวถังด้านข้าง จุดนี้เริ่มเห็นความเป็นรถแรลลี่แบบชัดเจน ช่วงนี้ต้องใช้สมาธิมากค่ะ เป็นช่วงของการติดสติกเกอร์ โดยเฉพาะลวดลายด้านข้าง และโลโก้จะต้องจัดตำแหน่งแต่ละจุดให้ตรงเพื่อเชื่อมต่อกันเป็นลวดลายที่ต่อเนื่องกันค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายคือการเก็บรายละเอียดไฟหน้า หลังคาและสปอยเลอร์ ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้รถดูสมบูรณ์และดุดันที่สุด เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้งหลังคา ซึ่งเป็นจุดที่ช่วยเปลี่ยนภาพรวมของรถให้ดูสมบูรณ์มากขึ้น ตัวหลังคาถูกออกแบบให้เข้ากับทรงรถแข่งออฟโรดแบบปิด เพิ่มความแข็งแรงให้โครงสร้าง และช่วยขับให้เส้นสายของตัวรถดูดุดันขึ้น ในขั้นตอนสุดท้ายคือการประกอบใส่ล้อทั้งสี่ล้อเข้าไปค่ะ พร้อมกับติดตั้งชิ้นตกแต่งดุมล้อที่ใส่เข้าไปในล้อทั้งสี่ โดยจะเป็นลายกราฟิกสีดำแดง ลายล้อสวยเด่นมาก ทำให้ลายล้อดูคมชัดและทนกว่าสติกเกอร์ โดยเป็นชิ้นเลโก้แยกที่กดติดเข้าไปตรงกลางล้อ ทำหน้าที่เหมือนฝาครอบดุมล้อของรถจริง พอใส่ครบแล้ว ตัวรถจะเปลี่ยนความรู้สึกทันทีค่ะ ดูดุดันและพร้อมลุยขึ้นเยอะเลยค่ะ ตัวโมเดลเมื่อประกอบเสร็จ รถเริ่มมีคาแรคเตอร์ชัดเจน และเข้าใกล้หน้าตาของรถจริงมากขึ้นค่ะ มีขนาดกระทัดรัดตามมาตรฐานของ Speed Champions แต่ก็ดูแน่นและบึกบึนกว่ารถถนนทั่วไปอย่างชัดเจนค่ะ ถึงแม้พื้นที่ภายในจะมีขนาดกระทัดรัดตามสเกลของ Speed Champions รายละเอียดถือว่าทำออกมาได้ครบ ใช้งานได้จริง ในส่วน minifig มีการจัดวางตำแหน่งการนั่งได้พอดี ให้ความรู้สึกเหมือนรถแข่งออฟโรดที่เน้นการควบคุมมากกว่าความสะดวกสบายค่ะ ตัวรถเลโก้มีทรงเตี้ย กว้าง ล้อใหญ่ และซุ้มล้อที่ดูดุดันมากค่ะ ด้านหน้ามีไฟ แอล อี ดี จำลองด้วยชิ้นใส และด้านหลังให้ความรู้สึกของรถแข่งออฟโรดแบบชัดเจนค่ะ เรามาดูจุดเด่นจุดด้อยของตัวโมเดลนี้กันค่ะ เริ่มจากจุดเด่นนะคะ ดีไซน์เสมือนจริงสูงเมื่อเทียบกับสเกล รูปทรงโดยรวม ลายกราฟิก และซุ้มล้อขนาดใหญ่ ถ่ายทอดคาแรคเตอร์รถแข่งออฟโรดออกมาได้ชัดเจน เห็นแล้วรู้ทันทีค่ะว่าเป็นรถแข่งไม่ใช่รถถนนทั่วๆไป สัดส่วนตัวรถดูดุดัน และแตกต่างจาก Speed Champions รุ่นอื่น ตัวรถจะดูกว้าง เตี้ย ส่วนล้อใหญ่ ทำให้ดูแข็งแรงและพร้อมลุย โดยจะแตกต่างจากรถซุปเปอร์คาร์ทรงเรียบๆที่พบได้บ่อยในซีรีส์นี้ รายละเอียดภายนอกดูแน่น ดูเต็มคันค่ะ ตั้งแต่ไฟหน้า ไฟท้าย ซุ้มล้อ หลังคา ไปจนถึงสปอยเลอร์ ทุกส่วนประกอบช่วยให้รถดูสมบูรณ์ ไม่โล่ง แม้จะเป็นรถไซส์ขนาดเล็กค่ะ ลายสติกเกอร์ช่วยเพิ่มความสมจริง ถึงแม้จะมีสติกเกอร์มาให้จำนวนมาก แต่หากติดแล้วตรง และเชื่อมต่อลายแต่ละลายเข้าด้วยกันได้ ลายกราฟิกจะช่วยให้ตัวรถดูใกล้เคียงกับรถต้นแบบมากค่ะ เพิ่มอารมณ์รถแข่งและทำให้โมเดลดูมีชีวิต ในช่วงของการต่อสนุกค่ะ ใช้เทคนิคหลากหลาย ขั้นตอนการต่อดูไม่ซ้ำไปมา มีการสลับระหว่างโครงสร้าง ตัวถัง และรายละเอียดเล็กๆ ทำให้การต่อไม่น่าเบื่อค่ะ ความโดดเด่นของลายตรงส่วนล้อ โดยล้อของรุ่นนี้ใช้ชิ้นตกแต่งดุมล้อแบบแยกชิ้น ทำให้ลายล้อดูคมชัด และทนกว่าสติกเกอร์ โดยลายล้อเป็นชิ้นเลโก้จริงๆค่ะ ไม่ใช่สติกเกอร์ ทำให้ต่อแล้วใช้งานได้นาน ไม่ต้องกังวลเรื่องลอกหรือเบี้ยว และข้อสุดท้ายนะคะ เหมาะสำหรับตั้งโชว์ค่ะ เมื่อต่อเสร็จแล้ว รถจะดูเท่จากทุกมุม เหมาะกับการตั้งโชว์รวมกับ Speed Champions รุ่นอื่นๆ หรือจัดเป็นธีมรถแข่งโดยเฉพาะได้ค่ะ จุดด้อยของเซตนี้ อันดับแรกเลยที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่องของสติกเกอร์ ซึ่งมีจำนวนมากถึง สามสิบเอ็ด ชิ้น เป็นจุดที่พูดถึงกันมากค่ะ และใช้ความละเอียด ต้องใช้ความใจเย็นสูง ถ้าติดพลาดก็จะเห็นชัดทันทีค่ะ เนื่องจากตัวลายจะดูเบี้ยวทันที บางช่วงนะคะ มีการติดสติกเกอร์แทบทุกชิ้นส่วนของตัวรถเลยค่ะ ภายในห้องคนขับค่อนข้างแคบ เป็นข้อจำกัดของสเกลของ Speed Champions ไซส์เล็ก โดยใส่ minifig แล้วจะดูแน่น ไม่เหมาะกับการขยับหรือเล่นบ่อยๆค่ะ รายละเอียดหลายจุดพึ่งพาสติกเกอร์มากกว่าชิ้นพิมพ์ ทำให้รู้สึกถึงความพรีเมียมของตัวรถลดลงเมื่อเทียบกับรุ่นที่ใช้ชิ้นพิมพ์เยอะกว่า สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเหมือนเดิมค่ะ คือเน้นโชว์มากกว่าการเล่น ด้วยลายและรายละเอียดภายนอกเยอะ หากนำมาเล่นหนักๆ มีโอกาสที่ชิ้นส่วนหรือสติกเกอร์จะเสียสภาพได้ง่ายค่ะ และจำนวนชิ้นไม่เยอะมากเมื่อเทียบกับราคา จึงทำให้รู้สึกว่าราคาค่อนข้างแพง หากมองเฉพาะจำนวนชิ้น ไม่ได้มองที่ลิขสิทธิ์และดีไซน์ค่ะ ในส่วนของความพิเศษและจุดเด่นของรถรุ่นนี้ เป็น One Off ที่ Audi Sport ทำให้ Ken Block ทำให้มีเรื่องเล่าและคุณค่าทางวัฒนธรรมในวงการของ Motorsport มากกว่ารถคอนเซ็ปต์ทั่วๆไป และเชื่อมตำนานของ Quattro ยุค แปดสิบ แต่ตีความใหม่ด้วยไฟฟ้าและงาน Aero ดีไซน์สมัยใหม่ ในความนิยมของรุ่นนี้ เนื่องจากเป็นรถ One Off ความนิยมจึงวัดจากกระแสสื่อและคอนเทนต์มากกว่ายอดขายค่ะ โดยรีวิวสายเลโก้สายรถจำนวนมากพูดถึงว่าเป็นรถที่ผูกกับภาพจำของ Ken Block ได้ชัดมาก และอ้างอิงไปถึงวิดีโอที่มียอดวิวระดับหลายล้านวิว ทำให้รถรุ่นนี้ถูกพูดถึงต่อเนื่องแม้ไม่ใช่รถที่นำมาตั้งขายจริงค่ะ และทาง Autocar จัดรถคันนี้เป็นข่าวเด่นด้านความแปลกใหม่ของตัวรถและการออกแบบที่โยงตำนาน Quattro ยุค แปดสิบ ค่ะ โดยรวมแล้ว LEGO Speed Champions Audi เอ ส วัน e-tron Quattro เป็นเซตที่เหมาะกับคนที่อยากได้รถแข่งไซส์เล็ก และมีเรื่องราว คาแรคเตอร์ที่ชัดเจน การต่อสนุก ดูเท่ และแตกต่างจากรถถนนทั่วๆไป กระแสตอบรับโดยรวมถือว่าดีค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ชอบสะสมรถแข่งและรถไฟฟ้า ใครที่สะสม Speed Champions อยู่แล้ว รุ่นนี้ถือว่าเติมสีสันให้กับคอลเลกชันได้ดีมาก และในคลิปถัดไปเราจะพาไปรีวิวรถ speed car ไซส์เล็กรุ่นต่อไป และอย่าลืมติดตามชมนะคะว่าจะเป็นคันไหนแนวไหน ฝากกดติดตามไว้แล้วมาพบเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ